สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน วันนี้วันพุธที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นขาวสดเงาะบางกะปิพบกับทางด้านยอดน้ำเหนือจิตต่อชัยทุ่ง พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นทางด้านเพชรอานนท์สนพเก้าพบกับทางด้านลำน้ำโขง บี เอส มวยไทย พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ และคู่ที่สามก็จะเป็นทางด้านคีรีหลวงชอพยัคฆ์พบกับทางด้านแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์ทั้งคู่นี่มาชกแทนนะครับ เนื่องจากเดิมนั้นเป็นโกโก้มรัตนบัณฑิต พบกับทางด้านทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นั้น เมื่อเช้าโกโก้มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ลด สามจุดสี่ ลดไม่ไหวนะครับลดไม่ได้ ก็เลยยกออกทั้งคู่ครับนำเอาคีรีหลวงชอพยัคฆ์พบกับแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์มาชกแทนนะครับและคู่ของรายการวันนี้ก็จะเป็นการพบกันเป็นครั้งที่สามนะครับเพชรจักรจันทร์ชอพยัคฆ์พบกับทางด้านเพชรทองคำเฟียสปทุมหรือเจ้าเพชรทองคำเดชเพชรสีทอง ทั้งคู่เคยผลัดแพ้ผลัดชนะกันมานะครับ มาดูน้ำหนักนิดนึงนะครับเมื่อเช้านี้ขาวสดมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้า ลดไป ศูนย์จุดเก้า ส่วนคู่ชกจากโคราชนะครับยอดน้ำเหนือมา หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ทวีกัด เพชรอานนท์สนพเก้ามา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสี่ ขาดไป ศูนย์จุดหก และทางด้านลำน้ำโขง มา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง คู่เอกของรายการนะครับ เพชรจักรจันทร์ชอพยัคฆ์มา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ทวีกัดส่วนเพชรทองคำ มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ด ลดไป หนึ่งจุดเจ็ด นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นขาวสดเงาะบางกะปิ พบกับยอดน้ำเหนือนะครับขาวสดเป็นต่ออยู่ที่ เจ็ดสี่ ไหลไป สองหนึ่ง แล้วนะครับ ขาวสดเป็นต่อคู่ที่สองเพชรอานนท์กับลำน้ำโขง ลำน้ำโขงเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด ลำน้ำโขงเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด คีรีหลวงกับแสนลักษ์คู่นี้มาแทนทั้งคู่นะครับคีรีหลวงเป็นต่ออยู่ที่ สามสองครับคีรีหลวงเป็นต่อ สามสอง เพชรจักรจันทร์ชาวพยัคฆ์กับเพชรทองคำ เพชรจักรจันทร์เป็นต่อ สิบเอ็ดแปด นี่เป็นราคาเรทมวยวันนี้นะครับขณะนี้เวลาประมาณบ่ายสามนะบ่ายสามตรง แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอท พี เค สองสี่ ไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีๆที่ผมแนะนำผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทำไมผมถึงแนะนำให้ไปสมัครครับที่ตรงนี้ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน ราคาเรท เปิดมาหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทก่อนการชก ราคาสดๆจากขอบเวที ที่นี่บริการฟรี อยากเข้าไปดูเข้าไปดูได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย อยากรู้อยากเห็นท่านก็ดูได้ด้วยตนเองไม่มีใครหลอกเราได้นะครับ และก็ที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เราเป็นตัวแทนเป็นความหวังของครอบครัวเราต้องทำให้ได้ แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูไม่รักมาชอบผมนะครับคู่แรกนั้นขาวสดเงาะบางกะปิเจอกับยอดน้ำเหนือจิตต่อชัยทุ่ง คู่นี้ขาวสดหนักแรงเก๋าเกมแต่ว่าหยุดไปนานนิดหนึ่ง ส่วนยอดน้ำเหนือตัวนี้ช่วงหลังนี่ฟอร์มดี หนักแรงทุกลูกก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นมวยที่โดนหนักๆไม่ได้ ชอบยอม วันนี้เจอนักชกรุ่นพี่อย่างขาวสดผมมองว่าขาวสดหนักแรงกว่า วันนี้ร่างกายกลับมาก็ที่ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ลุ้นน้ำน็อกได้ คู่นี้มีโอกาสน้ำน็อกสูงมากเล่นแล้วระวังหน่อยนะครับ มีโอกาสน้ำน็อกทั้งคู่แต่ส่วนตัวผมยังชอบไปที่ขาวสดงอบางกะปิ คู่ที่สองของรายการครับเพชรอานนท์สอนพเก้าเจอกับลำน้ำโขงเบียดมวยไทย เพชรอานนท์เนี่ยโอ้โหฝีมือดีหลากหลายนะครับรวดเร็ว จะได้ลอยนิดๆนะครับส่วนลำน้ำโขงเนี่ยมวยจากสปป.ลาวตัวนี้เตะต่อยรุนแรงเขาในเหนียวหนึบลุ้นน้ำน็อกได้ คู่นี้มีโอกาสน้ำน็อกสูงมาก เพชรอานนท์ฝีมือดีต้นๆเนี่ยดีกว่าแน่นอน แต่ว่าปลายๆผมมองว่าต้านลำน้ำโขงยากคู่นี้ลุ้นนับน็อกได้นะครับผมชอบไปที่ ลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยเตะต่อยรุนแรงทุกลูกเพชรอานนท์ต้นๆนี่เบียดแต่ว่าปลายๆน่าจะต้านไม่อยู่ลุ้นได้ถึงนับน็อกคู่นี้มีโอกาสนับน็อกถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาถึงคู่รองเอกรายการวันนี้นะครับทั้งคู่มาชกแบบกระทันหันนะครับ คีรีหลวงชอพยัคฆ์กระดูกดีแต่ว่าวันนี้เนี่ยปกติต่อยเวทเล็กไปนิดหนึ่ง ส่วนแสนรักนี่ซ้ายเนียนนะครับซ้อมอยู่เกียรติทรงฤทธิ์คู่นี้ผมชอบไปที่ คีรีหลวงชอพยัคฆ์ครับฝีมือดีหลากหลายต้นๆไปก่อนแน่นอน เข้าแล้วมีโอกาสอ้อยออกตัวบังทุนแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ผมชอบไปที่คีรีหลวงชอพยัคฆ์นะครับ คู่เอกของรายการวันนี้เพชรจักรจันทร์ชอพยัคฆ์เจอกับเพชรทองคำเฟียสปทุม คู่นี้ก็ใกล้เคียงกันหนักแรงพอๆกันนะครับ คู่นี้นะครับผมอยากให้ลงทุนลองไปที่เพชรทองคำเฟียสปทุม มีโอกาสที่จะเบียดมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาเป็นต่อค่อยออกตัวบังทุนเอานะครับและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยวันนี้ผมชอบไปที่เพชรทองคำเฟียสปทุมนะครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่ ขาวสดงอบางกะปิกระดูกดีกว่านะครับวันนี้ลุ้นนับน็อกได้ เข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบังทุนนะครับคู่ที่สองชอบไปที่ลำน้ำโขง บีเอสมวยไทยนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับผมชอบไปที่คีรีหลวงจอพยัคฆ์นะครับทั้งคู่มาแทนแต่ว่าคีรีหลวงนี่ฉลาดหลักเหลี่ยมดีฝีมือดี ต้นๆไปก่อนแน่นอนจะแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงท้ายๆถึงช่วงนั้นก็ออกตัวบังทุนเอานะครับและคู่ของรายการวันนี้ น่าลงทุนรองไปที่เพชรทองคำเพชรปทุม วันนี้พบกันเป็นครั้งที่สามนะครับ น่าจะเบียดผ่านท้ายๆเขาเลยลืมบอกตัวบังทุดนะครับแพ้ชนะก็มีโอกาสได้ตังค์ชอบไปที่ เพชรทองคำเฟียสประทุมครับสำหรับนี้ก็กราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมีย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ